นี่ครับนกป่ามาเล้านก ออกตากแดดนะครับ นกป่านะครับ ไม่ใช่นก สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาชมนก ครับ วันนี้มา ต่อนกอยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ข้างเถียงนา ตอนนี้นกป่ากำลังเข้ามา จะเป็นยังไง เนี่ยครับกำลัง มาแล้วก็มาคูแล้วก็มานั่งเรียกอยู่นี่ครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เพนียดนะครับ จะเป็นยังไง นกต่อเราก็ เรียกไปแล้วเมื่อกี้นี้ มาหลอกล่อแล้วครับ ออกอาการไซขนล่อนะครับ การไซขนนี่ไม่ใช่ว่าเป็น นกตัวเมียนะครับ ตัวผู้ครับ แต่มันลีลาของเขานะครับเห็นตัวนั่นครับ นกต่อนกป่าก็เดินเข้าไปใกล้เลยครับ เห็นไหม เรียกครับ นกป่าเรียก นกต่อเราก็ หันหน้ามาเพื่อประจันบานนะนกป่าคูครับ เห็นไหม นกป่าคู จะเป็นยังไง ก็คอยชมนะครับ ตอนนี้กำลัง เข้าใกล้เพนียดอยู่ประมาณ1 ศอกนะครับ หน่อยเดียวก็กระโดดแล้วครับ จะเป็นยังไง ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้ความเมตตา จักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินดำเป็น เพนียดเป็นเศร้านะครับ เพนียดก็กำลัง เริ่ม ทยอยส่งนะครับเศร้าก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็อาจจะได้แล้ว บางท่านก็ยังไม่ ได้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนดินดำครับ ก็ จัดส่งไปโอ้เมื่อวานส่งล็อตใหญ่เลยครับ ประมาณ เกือบ100 โลนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากครับที่ ให้ความไว้วางใจ สนับสนุนให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับ จักรพงศ์ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้ความเมตตา นะครับ เพื่อ ได้ค่าน้ำมัน ไปหานก ดีๆ นกเด็ดๆมาให้พี่น้อง FC นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอชมก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง ใกล้ยังไงติดยังไง เดี๋ยวผมจะ ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำไม่มาแก่งนะไม่แก่งเลย
ลูกหลานก็ลำบาก เตาแก๊สเอาไปไว้ให้ลูกลำบาก เป็นซื่อ
นี่พ่อเห็นอย่างเดียวนี้
ตัดออกนะ
เป็นนกกุกเดียวเนาะ
กินโดนไหม ฉีดโดน กินโดนไม่เป็น
โอ้หมอกลงไหลครับ ตอบทิศทางเลย
ได้แล้วมันหนาว
กระสุนตัดมัน อย่าง
ไป
กระสุน
ไปที่ไหน
อู้ มันก็ไม่ฉีดยาตัวเขา
อย่างง่วง ตายเยื่อนนี่เลย ปากดีสุดเลย
นี่ครับนกป่ามาเล้านก ออกตากแดดนะครับนกป่านะครับไม่ใช่นก ปล่อยนะครับนกป่าจริงๆนะครับมาถึงที่เลยคึกจัด นะครับมาถึง ราวแขวนนกเลยราวตากนกเลยครับ นกตากแดดก็ไม่ จวดเลยครับช่วงนี้ <laughs> ไม่ ออกตากแดด ไม่จวดไม่คึกนะครับมีตัวคึกอยู่ มุม อยู่มุมต้นมะรุมครับนี่นกป่าเดินวนไปวนมา นี่ครับเป็นยังไงโน่นตัวนั้นผมเอาพาดขึ้นบน ใส่พะเนียดไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็ ไต่เล่นอยู่เนี่ยตามราวนะครับ นกป่า นกต่อก็เงียบนะครับนกต่อก็เงียบ เนี่ยขี่ลาดเลย โอ้โหมัน นั่นเหลือเกินมันหยามเหลือเกินมันขี้ลาดเลย ขี้ลาดนกไอ้เพชร <laughs> นี่ครับ เดิน ขัน เดินเรียกเฉยบนราวมาราวเหล็กเลยครับ จวดๆครับ